ที่ให้ความรักความเมตตากับัทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวัสดีคร บ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเพชรพลอยลำเพลิน Official นะคะ
จึงขอนำท่านเข้าสู่การแสดงโชว์
เอาหน้า
ศรีสะเกษ
มาให้ชมกันบ้างนะคะ หลังจากที่ ถ่ายแต่คลิปให้ดูข้างหลังนะคะ ก็
การแสดงโชว์นี้
ตอนนี้เราจะมาส่งน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นเวทีกันค่ะทุกคน
สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้รวบรวมเอาเหล่าศิลปินลูกหลานของพี่น้องชาวศรีสะเกษ
เดี๋ยวน้องเพชรพลอย
มาขับร้องในโชว์ตรงนี้เพื่อตอบแทนคณะท่านเจ้าภาพจากจังหวัดศรีสะเกษ
จะ พามาส่งน้องอิงกันนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ ตอนนี้น้องแต่งตัวอยู่เดี๋ยวน้องกำลังจะเดินออกมานะครับ แม่พลอยก็ขอขอบคุณทุกๆความห่วงใยนะคะแม่พลอยก็กลับมาวงใหญ่แล้วค่ะ ก็จะได้ลงคลิปน้องให้ดูบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ สาวสวย
รับโปรดหอม
พี่สาวสวยทุกวันเลย
อยู่ใจเก่าบ่หายเหิน
ทุกวันเลยใช่ไหม วันนี้
ยามยกเทินหักเป่า หอมห้าง
เราก็อยู่กันที่จังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
ป่าสาทหอมกลิ่นไผ่ เน่าอย่างตั้งตระหง่าน
เดี๋ยวเรารอ น้องอิงแต่งตัวเสร็จนะคะ
งามตระหง่านเหลือล้น
เอาหนาวเห็นสวยๆ ที่เลี้ยวสิไห้โอ้สวัสดีครับ
อันนี้เป็นน้องเต้นน้องอิงนะครับ เดี๋ยวน้องอิงแต่งตัวอุ้ย
ช่องแม่แก้มด้วยนะคะ ที่แม่นเบิ่งนี่แต่แม่นอยู่น้อง
เจอฝาแฝด โอ้โห ทำไมคนทำอะไรสวยจังเล
น้องภาษา โอ้ ว่าตกใจว่าอยู่ไก่วะ
ย
บอลเราบ่นั่น
ทางพูดเด็กโต
เราบ่ได้จ้อง อยู่ใกล้
ผู้อยู่เบื้องหลังมาลัยสวยๆนะคะ
เตรียมจะเดิน ต้องไอ้วัดเนาะ อีกคนนึงเนาะ
แม่แก้มนะคะกำลัง
เราเห็นไม่กินขนม ก็เลยดิโจกตาเจ้าของ
ทำอะไรให้ อีหลาเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ <laughs> ฟอนแล้วฟอนแล้ว
เขาไม่รู้กันว่ามีน้องผู้หญิงสิบ้านก่อนบอก เปิดเต้าลูกไปวันแลนกับขอ
สวยมากเลยมาลัยวันนี้ แม่สวัสดีค่ะ
มาดีอีกแล้ว มาดีอีกแล้ว
<laughs>
ต้องเสียงความเนี่ยต้องเอาเสียงมาก่อนเนี่ย ต้องเอาเสียงมาก่อน
สวยงามมาก
เป็นไง เนื้อตัวกลับไปลูกพี่ หลังจากกินหมูถึงปล่อยไปเป็นเนื้อตัวกลับไป
ว้าว
เฮ้ยสบายดี อย่าไปกลัวอย่าไปกลัววัยรุ่น แล้วเรามันสุดยอดอยู่แล้วเรามันพ่อบ้านใจกล้า
เขียวหันแล้ว มาสวัสดีครับไม่ลูก
สวัสดีเฉยๆ
เออ
ต้องเอาเสียงมาก่อนเลย
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ต้องการไม่หน่อยต้องการไม่
เอาไหม
เออ
<laughs>
มาจานมูอยู่รอนี่เด้อ เสียงร้อน เจ้ายานะ
เออเจ้ายานะ ยานะ หมู่บ้านกับพ่อแห้งแล้ว
ไอ้จ้า
เจ้ายานะขอยคลายความลับเจ้านะพนันไปหน่อยมา
เออ
ไอ้ผมมีอย่างที่เสียแล้วนอกจากชีวิตเนาะ จบปะ
จบ จบแบบเท่ๆ เรียมาเท่แล้ว จบแบบเป๊ะๆแล้วดิ อย่าขำแห้งสิมันมีพิรุธ อย่าขำแห้งมันมีพิรุธ
ไม่มีอะไรจะเสียชีวิต
เออ
เหลือแต่ชีวิตอย่างเดียวแล้วตอนนี้สิ้นเนื้อประดาตัว ไม่มีอะไรจะเสียแล้วน้องนอกจากชีวิต มาไล่วาเลนไทน์
เออเพื่อนกับอะไรวาเลนไทน์อีกเอา ดูกันไป
ดูได้
ทีมมาไล่เฮ้า
กำลังไปเลยพี่น้อง หาของน้ำมาหรือว่าเปิดเต้าไม่เอาปลากับท่านข้าผมกับท่านแล้ว พี่แองจี้ ตัวเขาจะแองจี้เพื่อจำเพื่อน จะ นี่จะมาดเงินที่มันมาดไหล มันลีล้าไหลเลย
ของแง่ๆไปยัง
เอาที่พยางก็หลับ
เออเนี่ย
คลิปไปเลยสีเหลือง บ่ต้องระไอ้เดี๋ยวยังไม่ซ้อกับมาเลยบ่กี่มือ
บอกแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนอกจากชีวิต ดวงน้อยๆเราตอนนี้ ไหนๆก็ไหนๆอย่าไปกลัว
มาดงมือว่า พี่นายสวัสดีครับ
เศร้าเนี่ยไปหลอน
มาแล้ว
มาแววมาแววพันปะ
มาแล้วคนสวย
ฝากวันประทัดแล้ว
ลูกจับ
เก้าเก้าเก้าเงี้ยเงี้ย เนินเนินเออ
ว่าจะไปเดี๋ยว
กูสู้แล้วสิพัก
สวยมาก วันนี้ล่ะ สวยงามค่ะ
จากอีหลีวะโอ้ระวังระวัง
เป้าเป้าเป้า
สุดๆไปเลย แผนกพนักงานดับเพลิง ไปลูกไปไปไป ก่อนไปก่อน
ส่งรัก
มันเบิ่งจากของน้ำแน่ล่ะ
ไปลูกไป
โอ้ยแย่จังวะ
กีบ่ครับคนกีบ่ ไม่
เปล่าเด้อค่ะมื้อนี้
กีบ่จ้า
เปล่าค่
มีเศร้าอยู่มีเศร้าอยู่มีเศร้าอยู่
ไปจ้า ไปส่งอีหลากันแม่ใช่
เซอร์มาพอดีปะเนี่ยมาทางแดนเซอร์ด้วย
อยากเขาบอกจะไม่ได้จ้ะ
คิดฮอดความเก่าตั้งแต
เย้ ทันสบายบือเล่ย
เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นใหม่
เจ้าอยู่แล้วไปนี่บนก้นโป่
คนเอิ้นน้องว่านางไอ
สุดๆไปเลย
อายก็ได้
เราไม่เน้นเดินเราเน้นวิ่ง
ฉายาขาแดง
โอ้ยหนาวพี่น้อง
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง
เนี่ยข่อยมักท่าขึ้นนี่ละเบิดนี่
มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า
เบิดนี่ข่อยมักท่าขึ้น
หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า
ถึงเวลาเดินนะจ๊ะนาทีอาบค่ะ
แต่กี้หล้าเป็นเด็ก
อาบ
สบายมาก
น้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว
น้ำหอมค่ะ
รดสวน
เพชร
ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน
ท่านเหลือปะล่ะ
เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อยหลังเลิกเรียน
เออเฮ็ดเวียกเฮ็ดซ่าน
พี่ผ่านสแปรไหมพี่หมอน
หล้าก็ไปหาร้องเพลงตามตลาดนัดจ้ะ ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเฮ็ดอิหยัง
ถอนหายใจให้
หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า
วินาที มาทางนี้แล้วนะ
เออทำเพื่อคนข้างหลัง
หล้าจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคณะหนึ่ง
ทำทุกอย่างเพื่อคนข้างหลัง
และแล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับ
ตอนแรกว่าสิซื้อน้ำหอม
ว่า
สมัครนัก
ให้ลูก
มันสิบ่ทันนี่ไปออกไป
ร้องฟัง
ก็เริ่ม
แพงเงินมา
เทป
ถอดใจแล้ว
คนหลายแฮงทันอยู่
พ่อโจเลยถามหนูว่า
ส่วนนั้นตีกันมวนมันว่าเป็นเสียมวยอยู่หนาห้าง
อีหล้าร้องลำเป็นบ่
เนี่ย
แม่น
หนูก็เลยตอบพ่อไปว่า
ออกไปแพงเงินกับเสียมวยกันน้ำเตะ
เบิด เสียมวยบักคัก
บ่เก่งปานใดดอกจ้า
คนบักหลายหนึ่ง
แต่หนูก็สู้
วันเป็นอุดรค่ะเราอยู่นี่คักบักคัก
เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว
จักสิหามแนวใดบัดนี้คนหลายๆบัดนี้เนาะ
สุดยอด
พ่อโจ
นี่แหละใส่หมวกกันน็อกกันไปน้ำนั่นนะลูก
พ่อหัวหน้าวงเพิ่นเลยตอบรับหนูให้หนูไปหาอยู่หลังเวที
ดีใจน้ำกระเทยอยู่คือสิมันแลนมาสั่นแดน
ผู้ชายหลายบ่
หนูกับแม่
ซ้ายหลาย
เลยไปหาพ่อโจอยู่หลังฮ้าน เทสเสียงบนเวที จากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้
บายบายลูกสู้
หล้าก็ขอขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคน
ทันอยู่ด้วยค่ะมันนี้ทันอยู่
ๆขึ้นไปอย่าลืมบอกคำว่าทั่วๆนะลูก
เด้อจ้า ที่สู้มานำหล้า บ่ว่าหล้าสิเจอ
ทันนี่มันทันอยู่
ก็จะ
ปัญหา
แต่ว่า
ปัสสาวะ
อิหยังก็ช่าง
เน็ตนี่มันสิทัน
ความ
พ่อพ่อ
บ่เจ้า
ไม่สวย
แม่แม่ FC ก็คอย
บ่
เออ
เป็นกำลังใจ คอยเชียร์คอยสนับสนุนหล้าอยู่ตลอดแล้วก็คอยอยู่เคียงข้างหล้า
ถ่ายตอนนี้อาจจะอัพตอนตี 3ก็ได้นะทุกคน
บ่ว่าหล้าสิเป็นจั่งใด
ไป สู้
ขอบคุณหลายหลายจ้า
ไปนั่งอยู่ริม ซุ่มในยบัตร
แต่ว่ามื้อนี้เบิ่งดีๆเด้อข้างหน้า
ซุ่มอยากก็เป็นไผในหมอน
เบิ่งคนดึงให้เรา
ซุ่มอยากมันซุ่มพี่ต้องพาเราไปแกอยู่ริมทะเลมันจังสิมี
ระวังอย่างเดียวระวังคนดึงเด้อคนหลายแฮง
มุ่งสู่สองรางวัลลูกทุ่งระดับประเทศ จากรางวัล
เย้
ลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน
จุ๊บๆนะเต้าลิงกัง
และรางวัลดาวรุ่ง ลูกทุ่งหญิงยอดเยี่ยม
เอามือเช้าครับ
กับซิงเกิลใหม่ล่าสุดจากค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
เช้านี้9 นาฬิกาครับ ตัวแฟนเป็นยังไงครับ พี่สุสายใยปล่อยทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับฝากพี่น้องเข้าไปกดไปแชร์ไปเชียร์ช่วยกันครับ
มาบ่ทันพัฒนาสาว
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านเห็นสองความแก้มจากสายตามองแนม
ความสามารถพิเศษ
แล้ว
มือยาว